แกงขี้เหล็กนะครับผม แกงขี้เหล็กให้อร่อยนะครับ FC จะมีวิธีแกงยังไงนะครับผม มี FC คอมเมนต์มาว่าแกงขี้เหล็กใส่อะไรบ้างนะครับ ใส่หมูสามชั้นได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวชมคลิปนี้ครับผม บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณได้นะครับผม หรือว่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ FC วันนี้จะโชว์สเต็ปการแกงขี้เหล็กนะครับผม เป็นวิธีการแกงขี้เหล็กแบบบ้านๆ นะครับ FC นะครับผม ก็จะมีเตรียมเครื่องเทศไปหมดแล้วนะครับผม เพราะว่าเผื่อเวลาจะได้ไม่ยืดยาวนะครับ FC นะครับ
เฮ็ดหยังกินเนาะหัวหน้า สวัสดีครับ
แกงขี้เหล็ก
นะครับ โอ้ เตรียมเครื่องครัวไว้อย่างดีพี่น้อง
ก็มี
นี่อะไรคือ
ก็ต้มแล้ว ต้มจนหมดขมแล้ว โอ้ ขม ถ้าขมมากก็ต้มไม่ต้องนาน
ไม่ต้องนาน
นะครับผม
ต้มกี่วัน
โอ้ สัก 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงมา
ก็จะมีครับผม กระดูกหมูครับผม
กระดูกหมู
ไฮไลท์ทีเด็ด
ไฮไลท์ทีเด็ดคืออะไร
ไข่มดแดง
โอ้
นะครับผม
ยะ
แล้วก็มีหัวหอมนะครับผม หัวหอม ตะไคร้นะครับผม
ตะไคร้นะครับ ซอยไว้เรียบร้อย
อันนี้ก็ผักรวมนะครับ ผักรวมพวก
ผักรวมมีผักอะไรบ้างเอ่ย
ผักหอม ผักอีตู่
ยกตัวอย่าง ผักอีตู่
อันนี้
ผักสะเงะ
ผักอะไร ผักเหลี่ยมนี่
ผักหอมน้ำบ่หรือจังไง
หอมตีบ
ผักหอมปี หอมปี หอมเทพ
ครับผม
นะ
แล้วเราตำ เขาเรียกตำอะไร ตำเครื่องเทศเนาะ
ตำเครื่องเทศก่อน
ก็จะมีใบมันแก้วครับ ใบมันแก้ว ก็มีหลายอย่างครับ แล้วแต่ท่านชอบ ชอบแบบไหน ชอบผักใบยะนางก็ได้นะ FC
อ๋อ ใบมันแก้วก็ได้ มันแก้วที่เรากินหัวนี่นะ ใช่ นึ่งนี่นะ อู้ยะ
น้ำจะเหนียวข้นมันจะอร่อย
แม่นบ่พี่น้อง
ใส่หน่อไม้ก็ได้นะ
โอ้
แกงหน่อไม้ก็ได้
โอ้ นี่บ่
น้ำจะเหนียวข้น
แทนใบยะนางได้เลยเนาะโอ้ยะ
ใช่
พี่น้องนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆ
นะครับผม อันนี้คือเราต้อง
จากพี่บ่าวไทโส้นะครับ กินได้ไหม
หวานพอดี
พอดีแล้ว
ครับผม ตำ อย่าลีลา
ตำ
หาสาก
พี่น้อง อย่าเว้าหลาย ตำ นะ
เขาเพียไปเด้
ก็เพิ่นก็เตรียม
มาแล้ว
ครกเตรียมสากแล้วนะ FC ทุกท่านเนาะ
เดี๋ยวเครื่องปรุงก่อนครับ ปรุงก็มี
เดี๋ยวเข้าไป
โอมามิหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมต
นะ เอาจ้ะ
น้ำปลา
ผงนัว
รสดี
น้ำปลารสดี
ปลาร้า
ปลาร้า ข้าว
เข้าไป
เข้าไป
ใส่ข้าว
ถ่ายหรือเปล่าวะ
แล้วก็พริกขั่วเนาะ
จ้า
ข้าวนี่แช่น้ำไว้นะทุกท่านนะ อย่าลืมนะ
ไม่เอา ไม่เอา มันช้า มัน
ไม่ช้าเหรอ
มันไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว เราก็เอาเป็น
ครับผม
เป็นข้าวไปเอา
ครับผม ครับ ใช่
โอ้ นะทุกท่านนะ เพิ่นไม่ทันใจเพิ่นเนาะ FC เพิ่นก็นี่ครับ เพิ่งด่าตำขมักเขม้นเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นเด้อ
เกิดมาผมทำกินเลย
น่าเห็นไหมนะ เกิดมาพร้อมกับสาก พร้อมกับครกเลยนี่เพิ่นนี่
ครับผม
โอ้ย เก่งอีกแล้วลูกพี่ผมนะพี่น้อง
ดูสเต็ปนะ
สุดยอด
คุณหาว่าคุยอะ
ตำเก่งเนาะ
เห็นผมไม่ทำ ทำอย่าหาผม ผมเป็นหมดนะ
โอ้ย เก่งอีหลีเจ้า
ทำให้เลยครับ
รับเจ้าอีหลี
เฮ้ย มันสั่นหรือเปล่า
เฮ็ดกินเป็นตาแซ่บเด้อ เฮ็ดกินตาแซ่บอีหลี มันเดี๋ยวผมไปเบิ่งให้
เดี๋ยวตำนี่ก็ตำใกล้กว่ามันจะสั่นเนาะ เดี๋ยวกล้องมันจะสั่นอีกที ตำ ใกล้ฝั่งนี้มันชัดอีก
ครับ
ถ้าตรงนี้นานๆ ก็กดสต็อปนะ
ครับผม ขออนุญาตเป็นแอดมินให้กับพี่บ่าวไทโส้ด้วยนะทุกท่านนะ ระหว่างนี้ให้พี่เขาตำไปก่อนเนาะ FC ทุกท่านนะ ตำ
ครับ ทีนี้ก็ตำครับ ตำเรียบร้อย แหลกเรียบร้อยครับผม
ตำแหลกแล้ว
ก็ใส่หม้อนึ่งเตรียมน้ำแล้วครับ
โอ้ ตำแหลกก็ใส่น้ำไว้แล้วนะ
ครับผม ก็
หม้อเตรียมน้ำไว้แล้ว
ก็
โคเล โคเล
โคเล โคเลมัน
โอ้ยนะ
นี่ขั้นตอนการ โคเล โคเล ขี้เหล็กก็เสร็จสิ้นครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการตำข้าวเบือครับ ข้าวเบือ
เรียบร้อยแล้วเหรอนี่
เรียบร้อย
ทำไมมันง่ายจังอะ
ง่ายสิ
โอ้ เราก็นึกว่ายากเนาะ
มันง่าย แต่มันอร่อยไง
โอ้ ทำง่ายๆ แต่อร่อยเนาะ โอ้ย ไอ้เราก็นึกว่าขั้นตอนมันจะยุ่งยากนะ FC ทุกท่านเนาะ
เกิดมาผมก็ทำกับข้าวเลย
โอ้ย เกิดมาก็ทำกับข้าวแล้วนี่พี่น้องเนาะ สุดยอดจริงๆ อ้ายผมพี่น้องเอ้ย
ไปตำข้าวเบือนะ ข้าวเบือ เอาเลย ต่อเลย
ข้าวเบือก็คือ
สตาร์ทหรือเปล่าวะ
สตาร์ทแล้วจ้า ปลายข้าวนะ ปลายข้าวนะ นะ
โอ้ย ไป
ปลายนะทุกท่านนะ ก็โอเคนะ เพิ่นจะตำใส่ไข่ข้าว แล้วก็
พริก
พริก
แห้ง
พริกแห้งเนาะ พริกแห้งนะทุกท่านนะ โอ้ คือใส่หลายแท้ลูกพี่ บ่มีตาเผ็ดบ่เนาะ
แล้วก็นะ ใบมันแก้ว
แล้วก็อะไรอีก ใบมันแก้ว
จ้า
ใส่ลงไปนะ แล้วก็ทำการตำ
ให้มันแหลกง่าย
โอ้ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ เนาะพี่น้องเนาะ
เต็ม ตำง่ายแหละ ตำง่ายกว่าใบยะนาง
อ๋อ ถ้าใบยะนางนี่มันจะ
ตำยาก โอ้ ต้องเอาแบบขยี้เอาถึงจะ
โอ้ ใบย่านางนี่อันเดียวกันกับที่อยู่หัวเรือใช่ไหม
โอเค เอา สต็อปก่อน
คนละอย่างกันนะโอเคนะฮะ
สต็อปก่อน
ติดลูกพี่
ฮะ ลงไปมันครับ ไปกี่เต้ครับ เต้ถูกไป โอเคครับผม ตอนนี้ก็ตำเสร็จแล้วครับผม แล้วก็ตักให้ข้าวเบือครับ
ก็ตักเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ตักโคเล โคเล โคเล
ใส่หม้อเหมือนเดิม
หม้อเหมือนเดิมนะ นะครับ
ตักใส่หม้อเหมือนเดิมนะ FC ทุกท่านนะฮะ
ครับผม นี่ครับ น้ำจะเหนียวข้นครับ
น้ำจะเหนียวข้นเลย ยามซดนี่จวด ใช่ จวดเลยพี่น้อง
ใบมันแก้วเนี่ยผมว่าใช้ได้นะ ทำเป็นเครื่องเทศได้สบายเลย
ใช่ไหม
ใช่ ส่วนพวกนี้ก็ใส่ทีหลังนะครับนี่
อ๋อ ใส่ตอนใกล้สุกเนาะ
นี่ อันนี้ นี่ก็
นี่ใส่ก่อน
ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้นะครับผม
คือ
อาหารประเภทแกงประเภทต้มใส่ขาดไม่ได้เลย
ข่า
ใช่
นะ
ข่าตะไคร้นะครับ
ข่าตะไคร้นะพี่น้องเนาะ อย่าขาดนะ
เพราะว่า ทุกท่านนะ นอกจากรสคาวแล้วเพิ่มรสชาติอีกนะ
เพิ่มความหอมเนาะ เอา อย่า
กับข้าวจะอร่อย
ข่าตะไคร้อย่าสุลืมเด้อพี่น้องเด้อ ไปทางใดก็ได้ให้พกไปนำ
อันนี้ส่วนหัวหอม ส่วนนี้ก็ใส่ทีหลัง ตอนจะยก
หัวหอม หัวหอมนะทุกท่านเนาะ เอา โอเค โคเล โคเล แล้วก็เอาไปตั้งไฟบ่บัดนี้
ปรุงก่อน ปรุงก่อน
ปรุงก่อน ปรุงรสนะ ตามใจชอบ ผู้ใดมักเค็มมักนัวก็ใส่กันไปพี่น้องนะ มักเค็มก็ใส่เกลือหลายๆ มักนัวก็ใส่ผงนัวหลายๆ พี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะ FC ทุกท่านฮะ ฮะ
สูตรนี้ไม่อร่อยให้
ให้อะไร
ให้ทำไม
โอ้ย ตายแล้ว
มื้อนี้ใส่ผงชูครับผม
ผงชูนะ ผงนัว ผงนัว ผงนัว
แล้วก็รสดี
รสดี
พอ
เอาอีกอะ
น้ำปลาเพิ่ม
น้ำปลาเพิ่มนิดหน่อย
นิดหน่อย ครับผม แล้วก็
แล้วก็
อันนี้คือ
น้ำพารา
พารา พาราเซตามอล
พารา โอ้ น้ำพารานี่ก็ โอ้
โอ้โห
สีคือดำ หอมเลยพี่ พี่เอ้ย หอมขนาดเลย
ทีนี้ก็อร่อยไอ้สีน้ำลายไหลแล้ว
น้ำลายแตกจุ่ยๆ เลย แค่ได้กลิ่นปลาร้านะพี่น้องเนาะ อ้าว
ทีนี้ โอ้ เดี๋ยวปรุงได้ทีหลังได้
คือสิเน้นปลาแดกที่ลูก
โอเค ก็เราไปตั้งหม้อเลย ตอนนี้ก็แก๊สเราก็เริ่ม
โอเค
แดงแล้ว
โน่นนะแก๊สอ่ะ
จ้าจ้า
ไอ้ยะ นู่นแก๊สเพิ่นขึ้นแล้วนะพี่น้องนะ โอเค
อันนี้ต้องคนบ่อยๆ นะ
คนบ่อย
ไม่งั้นมันจะติดก้นหม้อ
โอ้
นะครับผม
เอา โอเคนะฮะ โอเค ทุกท่านนะฮะ
เออฮะ ตอนนี้ก็ค้างหม้อไว้กับไฟแล้วนะครับ FC รอให้เดือดๆ ครับ แล้วก็คนบ่อยๆ นะครับ FC กลัวมันจะติดก้นหม้อครับ เพราะมันเป็นเหนียวๆ ครับผม ครับผม ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ FC แล้วก็ใส่หมู ใส่หมูครับผม
หลังจากน้ำเดือดเนาะ
เออ จ้ะ
ก็ตักหมูใส่เลยพี่น้อง โอ้ย
เออ มา
โอ้
ไข่เลยเนี่ย
ใส่แล้ว
โอ้
นี่ครับผม
โอ้ย กระดูกหมูหรือว่าหมูสามชั้นนี่
กระดูกหมู ได้หมดแหละ ใส่ได้หมดแหละ แต่เพราะว่าหมู
แล้วแต่เนื้อหมูก็ได้
เพราะว่ากระดูกหมูน่าจะอร่อยสุดนะ
เหรอ
เพราะใน
แล้วแต่ชอบหรือเปล่า
ในแก่นกระดูกมันจะมีรสชาติ เพราะว่าเสียวอะใน นี่
มันในกลางมันจะมี
เออ ตัวนั้นมันจะอร่อย
มีไขกระดูก
ไข เออ นั่นแหละ
มันแซ่บ มันแซ่บ
นี่
มีไขกระดูก มี
บางท่านก็ชอบใส่หนังเค็มก็แล้วแต่
หนังเค็ม หนังควาย หนังควายนั่นน่ะ หนังเค็ม
เดี๋ยวหอมเราใส่ได้ ใส่ได้
แล้วก็ใส่หอมไปเลยนะ
โอเค
โอ้ แล้วก็หลังจากนี้ก็รออีกสักพักหนึ่งเนาะ
ใช่ เราคนบ่อยๆ ครับ เดี๋ยวมันจะติดก้นมัน
โอเคนะฮะ
นะครับผม ครับผม ไข่มดแดงใส่เลยหรือเปล่า ใส่เลยก็ได้
ยัง ยัง ยัง
ยังทีหลังเนาะ โอเค เดี๋ยว ทีนี้ก็เร่งไฟให้มันแรงก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยผ่อนไฟทีหลังนะครับ FC ให้มันหมูสุกค่อยผ่อนไฟนะครับผม ให้มันทีละบล็อกๆ ให้มันฟด พุๆ นะครับผม FC ตอนนี้น้ำก็ฟดนะครับผม เราคนบ่อยๆ นะครับ FC เดี๋ยวกะว่าหมูสุกเราค่อยผ่อนไฟลงมานะครับ ครับผม หลังจากที่กะว่าหมูสุกแล้วนะครับ FC ก็
หมูสุกแล้ว เฮ็ดหยังล่ะลูกพี่บาดนี้
ตามด้วยนะ
มันคือ
อ๋อ มดแดง
โอ้
ไฮไลท์ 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 ไฮไลท์
ไข่มดแดงพี่น้อง ใส่เบิดเลยวะนี่
ไปทำไมล่ะ
โอ้
ย เยาะเยะไม่ได้นะ เบลซีมชอบเยาะเยะ
สดบาดใดแซ่บบาดนั้นตัวลูกพี่นี่ โอ้ย เฮ็ดคักขนาด
โอเค รอ
สุดยอด
รอใส่หอมก็รับประทานได้เลย
ใส่หอม ใส่ผักคือจบแล้วขั้นตอนนี้
จ้า
ไอ้ยา บ่ใส่เลยบ่
ชิมโชว์หน่อย ชิมโชว์หน่อย
โอ้ย ผมชิมแล้ว
เอาชิมดิ
เอา
โอ้ ไม่เข้ากัน คุยแล้วไม่เข้าใจเลย โอ้โห ตายเลย
ผมไม่ต้องชิม ผมดูแล้วก็รู้ว่าอร่อย
เออ ก็เดี๋ยวโชว์ FC ดูหน่อย
เดี๋ยวก็หาว่าไม่กล้ากินบ่
เออ จากใจ จากใจ เอาจากใจนะ ไม่ใช่เอาเหยาะเยะนะ
ไปเทถิ่มไปลูกพี่ <laughs> อร่อย อร่อย
เออ เออ ล่ะว่าพูดให้ถูกใจหน่อยสิ
โอ้ เฮ็ดกินแซ่บเว้ยเพิ่นนี่
เออ ทำเล่น
หลายคือบ่มีลูกบ่มีเมียคนแนวนี้
ผมเกิดมาผมทำกับข้าวเลย
นะ FC ทุกท่านเฮ็ดข้าวกิน
ครับผม
กูเฮ็ดกับข้าวก็แซ่บ หาอยู่หากิน เฮ็ดเวียกก็เก่ง
เดี๋ยวต่อไปก็รอให้มัน
ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะรอดมาได้เนอะ
ใส่ไข่มดแดงก็อย่าคนแรงครับ เดี๋ยวไข่แตก FC นะครับผม ตอนนี้ครับความขมความอร่อยก็ได้ที่แล้ว สุกแล้วนะครับผม FC ท้ายก็คือการใส่ผักนะครับ ผักที่เราเตรียมไว้นะครับผม ผักนะครับผม
โอ้
เราชิม ถ้ามันขมไปก็ต้มไปอีกนะครับผม
ถ้ามันขมก็ต้มจนเซาขมนะ
ใช่ ใช่
แต่ถ้ามันไม่ขมมันก็ไม่อร่อยพี่
เราชิมก่อน ชิมก่อน
เอาพอดีพอดีเนาะ เอาแล้วแต่ความชอบเนาะ
เออ ใช่
เอาแล้วก็ใส่ผักลงไปใน FC ทุกท่านนะ
ผักนี่ไม่ต้องใส่นาน ใส่พอมันหมาดก็
ใส่พอมันนิ่มๆ นะ
ใช่ ไม่ต้องให้มันหายเขียวนะ ถ้ามันไม่เขียวมันก็ไม่อร่อยนะ
โอ้ อย่าให้มันเหลือง
พอยกขึ้นมาเลยก็ได้
เออ ยกแล้วนี่ พอแล้วนี่ จบแล้วนี่นะ คุณจะต้มอะไรนักหนา ใส่ผักนี่ เอายกขึ้นมานี่ลูกพี่ เอ้ย เฮ้ย โอ้ย สิได้กินอยู่บ่ยกแล้วนี่พี่น้อง โอ้ย เจ้าก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย
โอเค
โอ้ย โพดโพอีหลีนะฮะ ก็ดูแล้วนะฮะ โอเคครับผม คลิปนี้
เดี๋ยวมาดูสีสันครับผม นี่ครับผม
ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ
อร่อยครับ อร่อยมากครับผม สูตรนี้อร่อยครับผม
สวัสดีครับ
โอเคครับ คลิปนี้ก็จบนี้ครับ การแกงขี้เหล็กให้อร่อยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รอคุณอากุได สวัสดีครับ